ที่จังหวัดลำปางในวันนี้นะครับจิตอาสาภัยพิบัติมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ฟื้นฟูวัดบ้านเรือนชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง โดยศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับเทศบาลตำบลลำปางหลวงและประชาชนในพื้นที่เข้าช่วยเหลือทำความสะอาดฟื้นฟูพื้นที่โดยรอบบริเวณลานวัดจูดหลวงตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเนื่องจากได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยในขณะนี้น้ำได้ลดกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ทั้งนี้เพื่อเป็นการฟื้นฟูทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบวัดให้กลับมาสะอาดเหมือนเดิม ซึ่งได้รับการขอบคุณเป็นที่ประทับใจต่อประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี สมดังคำว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส